เอาพาไปชมสีสันความสวยงามบนท้องฟ้าชายแดนใต้ที่จังหวัดยะลาในช่วงฤดูแห่งลมว่าวนะครับ บรรดาผู้ที่ชื่นชอบการเล่นว่าวได้มารวมตัวกันแข่งขันว่าวกลางทุ่งนาสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนครับ ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลลิดลอำเภอเมืองยะลาคุณผู้ชมครับนำว่าววงเดือนที่ประดิษฐ์อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็หลากหลายสีสันด้วย มีทั้งขนาดเล็กตัวเล็ก 2 เมตร ไปจนถึงตัวใหญ่สุดเนี่ย5 เมตรนะครับ ไปแข่งขันกันกลางทุ่งนาบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานครับ งานนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลลิดลร่วมกับชุมชนในพื้นที่ครับ จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ มีชาวบ้านให้ความสนใจจำนวนมากครับ โดยการแข่งว่าวเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสุข สร้างรอยยิ้มความสามัคคีให้กับชาวบ้าน ได้เงินรางวัลกลับบ้าน และก็ได้เล่นว่าวเพื่อความสนุก และก็เพื่อความผ่อนคลายอีกด้วยครับ
ทำให้ ชาวบ้านได้สามัคคีกันได้รู้จักกันมากขึ้น
ครับ
แต่บางคนอยู่คนละหมู่กันยังไม่รู้จัก พอมีการแข่งว่าวเขาก็มารวมกลุ่มกันทำให้ ประชาชนได้รู้จักกันมากขึ้น
ครับ
แต่ก่อนถ้าไม่มีประเพณีหรือว่าไม่ได้มาเจอกันแบบนี้ ต่างคนก็ต่างอยู่ก็ไม่ใช่มีไม่ได้ความร่วมมือกัน